ขออนุญาตไว้ก่อนว่าขออนุญาตโยนนะครับ ถ้าโดนใครก็ แล้วแต่
ใส่หน้ากากดิ
ช่วยไม่ได้ ขออนุญาตนะครับ1 2ฮึบโยนครับ โยนสุดท้ายครับ เดี๋ยวนี้โดนหัวเหรอ โดนหัวใคร โดนหัวใคร บอกว่าจะได้คำขอโทษเหรอเปล่าซวย ช่วยไม่ได้
ใส่หน้ากากดิ
ใส่หน้ากากเพื่อ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยร้องเพลงเท่าไหร่แล้วครับส่วนใหญ่ก็จะทำพิธีกรซะมากกว่าแต่มาแล้วก็ ร้องสักสองเพลงแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวก็เล่นเกมกันแล้วก็อย่างที่บอกไว้ถ้าถ่ายรูปกันพี่ๆทีมงานเขาอยู่มาทั้งวันแล้วจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ เข้าแถวให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันจะได้ถ่ายคู่ด้วยโอเคไหม เนาะถ่ายเสร็จมันจะได้ไม่เสียเวลาถ่ายเสร็จออกให้คนอื่นถ่ายอย่างนี้ครับแต่ถ้าแซงแถวกันเนี่ยพี่ๆเขาจะเหนื่อยจะต้องคอยกันคนคอยมาถ่ายให้ตามนั้นโอเค
แปมไก่ฮา
โอเคมีเพลงหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวร้องเพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามีเล่นเกมแจกของกันด้วยครับมาเชิญครับ เป็นละครที่เล่นไว้ 2-3 ปีแล้วนะ กับลิเดียแล้ว จนลิเดียมีลูกไปแล้ว ผมยังไม่แต่งงานเลย ฮะ
ขอมา
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน รุนแรงเราทรมาน และเจ็บกว่าเดิมขึ้นทุกวันแต่จะไม่ยอมให้เธอคนนี้ แต่ทำไมฉันเองไม่เคยจะหนี ไปให้ไกล เกลียดตัวเองบางทีเหมือนกัน ที่มันอดมันทนอยู่อย่างนั้น ยอมเธอมานานแสนนาน ทั้งที่จริงคนอย่างฉัน ไม่เคยที่จะยอมให้ใครหนี แต่สิ่งที่อยู่ในใจฉันเองวันนี้ หรือว่ามัน อย่าบอกว่าฉันรักเธอรักคนไม่มีหัวใจข้างหลังอย่าบอกว่าฉันรักเธอรักคนที่คอยแต่ทำร้ายอย่าบอกว่าฉันรักเธอหัวใจข้างในแพ้พ่าย ให้เธอคนนี้ไป มันไม่จริงใช่ไหมถามใจทุกวัน
หมดแล้ว ปวดแดก
เสน่หาสัญญาแค้น
แรงสู้
2 ปีกว่าแล้วนะหรือ3มั้ย3นะ
ปีเดียว
ต่อให้ใจมันยอมรักเธอ มันก็คงไม่มีวันนั้น วันที่เธอจะมารักกัน เพราะทุกสิ่งที่เธอทำกับฉันมันเจ็บมันปวดในใจทุกวันอย่างนี้ตกใจเลย สิ่งที่อยู่ในใจฉันเองวันนี้ หรือว่ามันอย่าบอกว่าฉันรักเธอรักคนไม่มีหัวใจ อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนที่คอยเอาตาทำร้ายอย่าบอกว่าฉันรักเธอหัวใจข้างในแพ้พ่าย ให้เธอคนนี้ไป มันไม่จริงใช่ไหมถามใจอยู่ทุกวันขอจับมือหน่อย ฉี่มาไม่ล้างมือเลย อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะจะหมดแล้วจะหมดแล้วท่านแจกให้หมดเลยนะ เดี๋ยวไปเก็บกลับบ้านแล้วเราแจกหมดได้เนาะ อันหนึ่งอันหนึ่งครับ พี่ครับ ขออนุญาตปากการะวังหัวฮึบ มันเจ็บมันปวดในใจทุกวันอย่างนี้ แต่ทำไมฉันเองไม่เคยจะมี หรือว่ามัน อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนไม่มีหัวใจ อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนที่คอยเอาตาทำร้ายอย่าบอกว่าฉันรักเธอหัวใจข้างในแพ้พ่าย ให้เธอคนนี้ไป
ออกมาแล้วมาแล้ว
มันไม่จริงใช่ไหมที่เราจะรักกัน เดี๋ยวแจกอีกเดี๋ยวแจกอีก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บ พี่กันครับขอโทษนะครับอยากกอดพี่มานานแล้วนะครับ
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวนะมึงก่อนแล้วมึงจับตูดกูทำไม
ถูกมาก
ครับผม
เออ
อ่ะมา
ครับขายมือข้างนี้ครับ
อ้อนรัก
อ๋อพี่จับตูดไปเหรอ
จะมาขายของ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
นะครับเป็นยังไงครับผมหน้ากากทุเรียนเป็นไงฮะ
ฮะ มีแต่คนถามซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้เลย
จริงไหมเนี่ย
ผมไม่รู้จริงๆชอบมีคนถามว่าเอ้ยพิธีกรรู้แน่ๆคนที่รู้มีแม่บ้านยามโปรดิวเซอร์รายการ
มีการตีมหรือเปล่า